ยิ่งใหญ่ได้บังเกิดณตอนนี้แล้วครับ นั่นก็คือแพ็กเกจ Icon Infinite ตั้งแต่บริษัท The Icon Group ได้ก่อตั้งมา นี่คือยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วครับ เพียงแค่คุณเปิดบิลเป็นตัวแทนจำหน่ายใหม่หรือโปรโมชั่นนั่นเองนะครับ สินค้าใดก็ได้ของบริษัท The Icon Group ครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ รับไปเลย สอง สิทธิ์ครับ ในการรับกำไรส่วนเพิ่มเติมของทุกๆสินค้าที่ขายได้ของบริษัท The Icon Group ในแต่ละปี นี่คือสุดยอดแล้ว พวกนี้ทำงานอย่างไร ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ครับ สมมุติว่าในแต่ละปีบริษัท The Icon Group ขายสินค้าทุกๆสินค้าได้กี่ชิ้นก็แล้วแต่ครับ และถ้าคุณเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ทำสิทธิ์ในเดือนนี้ ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณจะได้กำไรส่วนเพิ่มเติมนี้ครับในการหารเท่าครับ หูมันเกิดขึ้นได้จริงๆครับ และย้ำคือทุกสินค้าจริงๆครับที่เราจะเอามาหารเท่าสำหรับโปรโมชั่นนี้ครับ และเราแจกจ่ายกำไรเพิ่มเติมในส่วนนี้ให้กับคุณ นั่นก็คือวันที่ ห้า มกราคมของทุกๆปีครับ คุณจะได้รับไปเลยโอนเข้าบัญชีให้สบายใจ และเงื่อนไขของเราง่ายนิดเดียวครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือซื้อสินค้าในระบบ หนึ่ง ชิ้นต่อปี แค่นี้เองครับ คุณก็จะได้รับกำไรส่วนนี้แล้ว และดอกจันเอาไว้เลยครับตลอดอายุการเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัท The Icon Group ซะด้วยที่คุณจะได้รับกำไรส่วนเพิ่มเติมนี้ เป็นไง นี่คือความยิ่งใหญ่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่บริษัท The Icon Group ได้ก่อตั้งขึ้นมา เพราะฉะนั้นครับ ถามผมนะ คุ้มที่สุดแล้วครับในการที่จะเปิดบิล dealer เป็นตัวแทนจำหน่ายในเดือนนี้เลยครับ เพราะย้ำว่าสินค้าใดก็ได้ทำโปรโมชั่นนี้นะครับ เราจะเริ่มนับยอดขายของทุกๆสินค้าในบริษัท The Icon Group ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ และคุณจะได้รับกำไรส่วนนี้ไปตลอดอายุการเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัท The Icon Group ครับ